Sword in hand, charging ahead!
An enemy has been defeated. Legendary. Legendary. Defeated. An ally has been defeated. Legendary.
Sword in hand,
Double kill.
Welcome to arenaofvalor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเจ้าตัว Allain ในการฟาร์มป่านะครับ เริ่มมานะครับเจ้าตัว Allain เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้ mana นะครับ แต่ว่ามันใช้ stack ไอตัวข้างล่างของมันเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับ มันจะมี 4 ช่องข้างล่างนะครับไอ stack ข้างล่างเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรนะครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับ skill ติดตัวของ Allain เนี่ยการตีปกติแต่ละครั้ง 1 ครั้งของมันเนี่ยจะเพิ่ม stack 1ครั้ง1 stack นะครับ แล้วก็ตัว Allain เนี่ยไอ skill ที่ 1 ของมันนะครับ ถ้าเรากดระหว่างตอนที่อยู่1 stack นะครับ skill ที่ 1 ของตัว Allain เนี่ยมันก็จะฟัน 1 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเรากดตอนที่ stack ตัว Allain เนี่ยมีอยู่3 stack นะครับ หรือเป็น stack สีเขียวๆแดงๆนะครับข้างล่างนะครับ เวลาเรากด skill ที่1นะครับเจ้าตัว Allain เนี่ยมันก็จะฟันรัวๆรัวๆรัวๆประมาณ 7-8 รอบนะครับ แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการฟาดสร้างความเสียหายจริงนะครับ แล้วก็งัดศัตรูลอยขึ้นในครั้งแรกนะครับทำให้ตัว Allain เนี่ย ไม่ต้องออกของที่โจมตีแรงมากๆนะครับ แค่ออกของคีแล้วก็ออกของแท้งนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถตีเป็น True Damage ได้นะครับ หรือว่าเป็น damage สีขาวนะครับ damage สีขาวคืออะไรนะครับ damage คือ damage ที่ไม่ได้สนเกราะเลยนะครับ ไม่ว่าศัตรูเนี่ยจะมีเกราะ 100 1,000 หรือว่าเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ไอ้เจ้าตัว ค่าอัตราการโจมตีสีขาวเนี่ยมันจะโจมตีเป็นความเสียหายจริงนะครับ ก็คือเลือดจริงๆเลยไม่สนเกราะนะครับ สมมติศัตรูมีเลือด1,000อย่างเงี้ยแล้วเราตีเป็นติดสีขาวนะครับ เป็น damage สีขาว 500 หมายความว่าอะไร หมายความว่าศัตรูเนี่ยก็จะโดน damage ไปเลย 500 นะครับ ไม่สนเกราะนะครับ ไม่ว่าเขาจะมีเกราะเยอะขนาดไหนนะครับ มาต่อกันที่ passive ของเจ้าตัว Allain ดีกว่านะครับ การโจมตีปกติของมันเนี่ยจะสร้างทั้งความเสียหายกายภาพแล้วก็ความเสียหายเวทนะครับ 6 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 7 ที่ Allain โจมตีครั้งสุดท้ายจะเป็นการสร้างความเสียหายจริงเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกโบนัสความเร็วโจมตี 1% นะครับ จะเปลี่ยนเป็นความเสียหายกายภาพ 2 หน่วยนะครับ ไม่ว่า Allain จะออกของตีเร็วขนาดไหนนะครับ มันก็ไม่ได้ตีเร็วขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ก็ตีเร็วขึ้นแหละครับ แต่ว่ามันก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 1%เพิ่มขึ้น 2 หน่วยนะครับทำให้ตัว Allain เนี่ยออกของตีไวก็จะทำให้ตัวมันเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับ ในส่วนของ skill ที่1นะครับ skill ที่1เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ passive นะครับ skill ที่ 1 ของเจ้าตัว Allain เนี่ยเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพแล้วก็เวทเหมือนกันนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับ2ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายจริงนะครับ แล้วก็ใน skill ที่ 2 ของเจ้าตัว Allain นะครับมันเป็น skill การพุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพนะครับทำให้เนี่ย ไอระยะของ skill ที่2เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้โดนศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถขยับตัวได้เป็นเวลา1วินะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น 0.2 วิทุกๆเลเวลที่อัพไปนะครับสูงสุดก็จะ2วินะครับไอ skill ที่2เนี่ยมันสามารถสะสมได้2ครั้งนะครับก็คือเจ้าตัว Allain เนี่ยมันสามารถรอ cooldown ของ skill นี้เนี่ยสั้นลงนะครับในเมื่อที่มันเก็บ stack ครบ2ครั้งนะครับทำให้ตัว Allain เนี่ยสามารถทำให้ศัตรูไม่ขยับได้นะครับเป็นเวลาสูงสุด4วินะครับในการเข้าไปนะครับแต่ว่า ระยะของ skill มันค่อนข้างสั้นนะครับทำให้ตัว Allain เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับต้องใช้อาศัยความชำนาญในการเข้าไปล้วงฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะครับ มาต่อกันที่ skill ultimate ของเจ้าตัว Allain ดีกว่านะครับ skill ultimate ของตัว Allain เนี่ยเพื่อนๆอาจสังเกตได้บ้างนะครับในจังหวะเมื่อกี้นะครับเรากด ultimate เข้าไปเนี่ยมันเป็นการล็อกเป้าศัตรูนะครับและตัว Allain เนี่ยมันจะมีเวลา 1.5 วิในการสร้างความเสียหายครั้งต่อไปนะครับก็คือมันจะหายตัวไปเลยนะครับจาก map เพื่อเกาะฝั่งเราหรือว่าเกาะศัตรูนะครับถ้าเกาะศัตรูเนี่ยไอ้เจ้าตัว Allain นะครับมันจะสร้างความเสียหายจริงนะครับ300บวก 12% ของ HP ปัจจุบันของเป้าหมายนะครับซึ่ง ถ้าเจ้าตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือเลือดเยอะนะครับตัว Allain เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับแรงขึ้นนะครับมันสร้างความเสียหายจริงเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือดฝั่งตรงข้ามปัจจุบันนะครับแล้วก็ บวกอีกกับอีก 1% นะครับของทุกๆ50โบนัสของ AD ของเจ้าตัว Allain ของที่เราออกนะครับซึ่งทำให้ตัว Allain เนี่ยสามารถตีค่อนข้างแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น ulti หรือว่าเป็น skill ที่ 1 หรือว่า passive ของมันนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามีศัตรูอยู่ใน พื้นที่วงกลมที่เจ้าตัว Allain กด ultimate นะครับตัว Allain เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับทำให้มันเนี่ย ultimate มันเนี่ยค่อนข้างแรงขึ้นนะครับในจังหวะที่บวก fight ใหญ่ๆนะครับจังหวะที่ศัตรูอยู่มากกว่า2ตัวขึ้นไปนะครับ ultimate ของ Allain เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากนะครับแล้วก็สามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าตัว Allain เนี่ยเวลาเกาะพันธมิตรไปนะครับเกาะฝั่งเราไปเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็ว 50% นะครับให้กับเป้าหมายแล้วก็เพิ่มโล่3วินะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราเกาะ กด ultimate ของ Allain ไปแล้วนะหลังจาก 1.5 วิไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับตัว Allain เนี่ยมันจะได้โล่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ3วินะครับทำให้ตัว Allain เนี่ยมันค่อนข้างถึกแล้วก็ควรจะออกของแทงสักชิ้นถึง2ชิ้นนะครับเวลาเล่นนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยต้องการเข้าไปล้วงหนักๆนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการสร้าง damage ให้ฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะครับในการโจมตีปกติของมันนะครับ เพราะว่าตัว Allain เนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ได้เข้าไปแล้วก็ burst ทีเดียวตายนะครับมันเป็นตัวที่ต้องใช้การฟันดาบหลายจังหวะนะครับประมาณ 7-10 ครั้งนะครับทำให้เลือดศัตรูลดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็แลกมาด้วยการที่มันต้องโจมตีค่อนข้างนานนะครับมันก็เลยต้องออกของแทงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ combo ของ Allain นะครับก็อาจจะใช้ได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับก็คือเรากด skill 2เข้าไปล็อกเป้าฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ตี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 จน stack ข้างล่างเนี่ยขึ้นมา 3-4 stack นะครับแล้วเราค่อยกด skill ที่1นะครับเพราะว่า ไอตอนที่เอเลนมี stack 3-4 stack ข้างล่างนะครับเวลากด skill ที่1เนี่ยเจ้าตัวเอเลนเนี่ยมันจะปัดศัตรูลอยขึ้นนะครับ 0.5 วินะครับแล้วก็ลำดาบไปเรื่อยๆนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายจริงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ skill ที่2เนี่ยมันก็จะ re cooldown ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถกระโดดเกาะฝั่งตรงข้ามแล้วก็ให้ฝั่งตรงข้ามยืนอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ขยับได้นะครับแล้วทำให้เราฟันต่อได้เรื่อยๆนะครับหรือว่าในบางจังหวะนะครับเราอาจจะต่อด้วย skill ultimate ก็ได้นะครับแล้วถ้าเรากด skill ที่2เข้าไปแล้วไม่ถึงนะครับเราสามารถกด skill ultimate เพื่อเกาะฝั่งตรงข้ามไปนะครับแล้วก็พอเราออกมาจาก ultimate ใช่ไหมครับเรากด skill ที่2เพื่อล็อกเป้าแล้วก็ฟัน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 ฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับอย่างจังหวะนี้นะครับเห็นไหมครับ ลองกด skill ultimate เข้าไปนะครับ แล้วก็กด skill ที่2เพื่อล็อกขาฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ฟันฟันฟันไปเรื่อยๆกด skill ที่1นะครับ เวลาเล่นเจ้าตัวเอเลนนะครับมันมีหลาย combo นะครับไอ้เจ้าตัว ultimate ของมันเนี่ยมันสามารถใช้เพื่อหนีกลับบ้านก็ได้นะครับในการเกาะเพื่อนออกมานะครับแล้วก็ระยะของเจ้าตัวเอเลนเนี่ยมันค่อนข้างสั้นนะครับเวลาจะตี creep หรือตีอะไรเนี่ยก็แนะนำให้เช็คระยะดีๆนะครับถ้าเราจะดันป้อมก็รอให้ creep ออกมาจากป้อมก่อนนะครับอย่างจังหวะเมื่อกี้นะครับ creep เขายังอยู่ในป้อมใช่ไหมครับแต่ระยะตีเราค่อนข้างสั้นนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยดันป้อมค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าถ้าตัวมันได้ตีนะครับมันจะทำ damage ป้อมค่อนข้างไวอยู่นะครับด้วยความเร็วโจมตีของมันเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ มาดูกันในส่วนของของกันบ้างดีกว่านะครับของของเจ้าตัวเอเลนนะครับจริงๆชิ้นแรกเนี่ยเราก็แนะนำนะครับให้ออกเป็นบูทตีไวนะครับแต่ว่าเกมนี้ผมออกมาเป็นบูทกันเวทนะครับก็ไม่แน่ใจเพราะอะไรเหมือนกันก็ลืมตัวเองไปครับมันไม่ได้เซตมานะครับก็กดไปไม่เป็นไรครับจริงๆก็ถ้าออกเป็นบูทตีไวเจ้าตัวเอเลนเนี่ยมันจะตีแรงกว่านี้นะครับชิ้นที่2นะครับเราออกมาเป็น Soul Reaver นะครับเพราะว่าเราเอามาฟาร์มป่านะครับก็ของป่าก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับชิ้นที่3นะครับเราออกมาเป็นดาบคลินะครับเพราะว่าอะไรนะครับที่เราออกมาเป็นดาบคลิเพราะว่าเจ้าตัวเอเลนเนี่ยมันสามารถสร้างความเสียหายจริงได้นะครับแล้วก็เราสามารถตีติดคลิได้นะครับถ้าเราตีติดคลิในช่วงที่จังหวะ สุดท้ายที่มันสร้างความเสียหายจริงนะครับเจ้าตัวเอเลนเนี่ยมันก็จะตีค่อนข้างแรงมากเลยนะครับถ้าติดคลิแล้วเป็น damage สีขาวนะครับ ชิ้นที่4นะครับเราออกมาเป็น Aegis นะครับเพื่อที่จะให้เจ้าตัวเอเลนเนี่ยสามารถยืนตีหรือว่ามี timing ในการตีมากขึ้นนะครับ ชิ้นที่5นะครับเราออกมาเป็นเฮียวกะเอะนะครับเพื่อทำการ slow ศัตรูนะครับทำให้เจ้าตัวศัตรูฝั่งตรงข้ามเวลาโดนเอเลนเข้าไปล้วงเนี่ยมันตีเดินหนีค่อนข้างลำบากนะครับชิ้นที่6นะครับหรือว่าชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราออกเป็นเกาะเกิดนะครับเพื่อที่เจ้าตัวเอเลนเวลาเข้าไปล้วงตายแล้วเราก็อาจจะเกิดมาได้มีอีกชีวิตหนึ่งนะครับระหว่างที่เราตายหรือว่าเกาะเกิดทำงานนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเกาะเกิดเป็นเคียวก็ได้นะครับทำให้เจ้าตัวเอเลนเนี่ยมีโอกาสรอดมากขึ้นนะครับ จังหวะนี้ครับเวลาเล่นเอเลนนะครับเราก็แนะนำนะครับให้เข้าจังหวะหลังๆหรือว่าจังหวะเปิดก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาเข้าก็แนะนำให้เข้าไปก่อนนะครับกด skill ที่2พุ่งเข้าไปนะครับกด skill ที่1ตีตีตีหรือว่าจังหวะที่เลือดเราน้อยเนี่ยเราก็สามารถกด ultimate เพื่อหลบหรือว่าเข้าไปล้วงฝั่งตรงข้ามต่อได้นะครับเป็น combo อย่างเช่นประมาณนี้นะครับจังหวะนี้นะครับทำให้เราสามารถเก็บฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า skill ultimate ของมันเนี่ยสามารถหลบ skill ได้นะครับเป็นเวลา 1.5 วินะครับทำให้ตัวมันเนี่ย เล่นค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับในส่วนของ ultimate ของมันเนี่ยสามารถเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะครับว่าเราจะใช้หลบ skill หรือว่าใช้เปิดศัตรูฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับเป็น damage ก็มีนะครับและสร้างเป็นความเสียหายจริงด้วยนะครับแล้วก็ ผมลืมอธิบายในส่วนของ passive อีกอันนึงเข้าไปนะครับในส่วนของ passive ของเจ้าตัว Allain เนี่ยถ้ามันตี stack ครบ16 ครั้งมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ8 ครั้งไม่สิครับ8 ครั้งนะครับเวลาเจ้าตัว Allain ตีเนี่ยหรือว่ากด skill ที่1เนี่ยมันจะมีความสามารถในการดูดเลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับทำให้ตัว Allain เนี่ยสามารถยืนสู้ใน fight ได้นานขึ้นนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมี sustain ในการดูดเลือดมากขึ้นนะครับ ในส่วนของ rune ที่เราใส่มาในเกมนี้นะครับใส่มาเป็น rate 10นะครับสปิริต10แล้วก็ Dragon Claw 10นะครับที่เราใส่มาเป็น rune เซตนี้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Allain เนี่ยอย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับไอ้ดาบ cri เนี่ยเวลามันตีติด cri มันสร้างความเสียหายจริงนะครับสร้างความเสียหายสีขาวเนี่ยซึ่งมันเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับเลยเราเลยจึงใส่มาเป็น rate 10นะครับเพื่อเพิ่มอัตรา critical ให้มัน 16% นะครับในช่วงต้นเกมแล้วก็บวกกับเจ้าตัวดาบคลิปซันติหรือว่า cri ใหญ่อีกนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยมีอัตราการติด cri มากขึ้นนะครับเห็นไหมครับเวลามันตีติด cri ทีนึงเนี่ย1,800นะครับตี creep นะครับถ้ามันตี 1,800 1,800 รัวๆนะครับเพื่อนๆสังเกตได้นะครับไม่กี่ทีเนี่ย carry ฝั่งตรงข้ามก็ตายแล้วนะครับซึ่งมันแรงมากๆเลยนะครับในช่วงกลางเกมถึง late game นะครับ แล้วก็ตัว Allain เนี่ยเพราะว่าเราออกของแทงมาด้วยนะครับทำให้มันสามารถเนี่ยสู้ 1-1 หรือว่ายืนกับ carry ได้ค่อนข้างสบายนะครับในช่วง late game ถึงกลางเกมนะครับ ก็คอยกด skill ที่ 2 พุ่งเข้าไปนะครับถ้าจังหวะไม่ถึงเราก็กด ultimate เพื่อล็อกเป้าเขานะครับอย่างจังหวะเมื่อกี้นะครับเจ้าตัวแวนของเขาหนีไปนะครับเราก็สามารถไล่ตามเขาได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าตัว Allain เนี่ย skill ที่ 2 แล้วก็ skill ที่3เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างไกลเพิ่มระยะทางให้เจ้าตัว Allain เนี่ยลงง่ายขึ้นนะครับ พลังแฝงที่เราเอามาใช้ในเกมนี้นะครับเราก็ใส่มาเป็น Shadow Blade นะครับ Deadly Claw นะครับแล้วก็อันใหญ่เราใส่มาเป็น Desperate Duel นะครับที่เราใส่มาเป็นเซตนี้เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Allain เนี่ยมันต้องการการดูดเลือดแล้วก็ยืน fight อย่างที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับเราเลยใส่มาเป็น Desperate Duel นะครับโดยการที่เวลามันโดนโจมตีเนี่ยจะทำให้ตัว Allain เนี่ยมีเลือดเด้งขึ้นมานะครับสามารถยืนใน fight ได้นานขึ้นนะครับอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมอธิบายไปนะครับไอ้เจ้าตัว skill ที่1เนี่ยเวลาเจ้าตัว Allain ฟันรัวๆๆๆๆครั้งสุดท้ายเนี่ยที่มันจะฟันดาบปุ๊บแกว่งที่เป็นความเสียหายจริงอันสุดท้ายนะครับตัว Allain เนี่ยมันสามารถเลือกทิศทางได้นะครับถ้าเรากดทิศทางอื่นอย่างเงี้ยเจ้าตัว Allain ดาบสุดท้ายมันก็จะฟันไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับทำให้เจ้าตัว Allain เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้นะครับในจังหวะที่ศัตรูเดินหนีไปนะครับ แต่ก็ไอ้ skill ที่1เนี่ยมันมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเจ้าตัว Allain เนี่ยยืนฟันเนี่ยมันจะไม่สามารถหยุดแอนิเมชันหรือว่าไม่สามารถหยุดการฟันของมันได้นะครับถ้าเรากด skill ที่1นะครับนอกจากเราจะกด skill ที่2พุ่งไปนะครับมันจะเป็นการ cancel skill ของเจ้าตัว skill ที่1ของ Allain นะครับ ก็ส่วนมากนะครับ Allain นะครับเราสามารถหยิบมาเจอได้เกือบทุกตัวเลยนะครับในออฟเลนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งป่าก็ได้นะครับเพราะว่าตัว Allain เนี่ยเป็นตัวที่สามารถ fight 1-1 เก่งมากๆนะครับมีทั้ง skill ล็อกขาแล้วก็ skill ultimate มันที่สามารถหลบ skill อื่นได้นะครับแล้วก็มี skill ในการดูดเลือดของ passive ของมันนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถยืนสู้ 1-1 กับพวกออฟเลนหรือว่า carry ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายๆเลยนะครับ Allain เนี่ยเป็นตัวที่ล้วงหรือว่าเอามาแก้ทางบางตัวได้ดีมากๆเลยนะครับมันสามารถยืนสู้กับเจ้าพวก carry ได้นะครับล้วง carry ได้ง่ายมากนะครับถ้ามันกด skill เข้าไปล็อกขา carry ได้เนี่ย combo เดียว carry ฝั่งเขาก็อาจจะตายได้แล้วนะครับ ก็เห็นไหมครับสามารถกด skill เข้าไปเปิดด้วย skill ultimate ก็ได้นะครับก็ยืนล็อกขาฟันรัวๆไปนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด share กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะครับใครที่อยากดูตัวไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ